ไปแอ่วหา คุณป้า คุณน้า คุณป้า ญาติตังป้อจาคอบ แต่ก่อนจาคอบอยู่กับแกเนาะ แต่ก่อนสมศรีเกยลงไปรอบนึ่ง มี FC บอกว่าอยากจะดูว่าเขาใจ๊ด้ายหยัง เขาใจ๊ด้ายแบบนี้นะเจ้า ตอ คุณป้ามันชอบตอผ้าเนาะ อันนี้เป๋นฮ้องหยัง ฮ้องสมัยแต่ก่อนนะ เฮาเป๋นละอ่อนมันจะมีแบบกลมๆ อะ อีดเหรอ เปิ้นฮ้องหยัง เนี่ย สมัยแต่ก่อนมันจะเป๋นแบบนี้จ้ะก่อ แต่ของฝรั่งมันจะเป๋นแบบนี้ ตี้เปิ้น อะหยัง เปิ้นจะม้วนฝ้ายก่อน ก่อนตี้จะเอาไปใส่ฮูกตออะเนาะ เรียงฝ้ายอะ เปิ้นฮ้องหยังว่าสมศรีจ๋ำได้ละ ของฝรั่งมันเป๋นแบบนี้ไง ของเฮามันจะเป๋นแบบกลมๆ จ้ะก่อ สมัยโบราณน่ะ มันมีหลายแบบเนาะ เดี๋ยวไปผ่อตี้ฮูกตอฝ้ายแก แกก็จะไปหื้อดูเจ้า ว่าละลายหยัง ลายหยังนะ อันนี้แกก็จะอธิบายหื้อหลานบ่าวแกฟังก่อน
Det havde noget at gøre med, vi er jo nødt til at lave trenden.
เนี่ยตี้ปั่นฝ้าย Yeah, yeah, I know.
Det her, sådan en har jeg lavet
ม้วนฝ้ายเนี่ย
på,
And then put inside there.
og Så kommer den på her, Så sidder den sådan her.
Yeah. Yes.
Så snorene
Have to do like that first.
Ja, ja, men er det så en snor?
Nej, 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 de bliver jo delt ud.
You do that one with that one first before you put in here.
Ah, nu er jeg med. Så du kan designe en farvet snor med den her kombination. Er det det, der er formålet?
Nej, det er for at få den rigtige længde og den nøjagtig samme længde på hver tråd.
Okay, men så de her, de bliver til det der henad?
De bliver til det der henad. Halvdelen.
Ah,
halvdelen kun.
Halvdelen.
Jeg har en til.
Ja.
Det her, det er kanten. Du kan se, her er kun lavet en lille kant, her har jeg en stor kant.
Men hvordan holder du styr på det, at de kommer til at ligge i den rigtige rækkefølge?
Jamen, det har jeg jo selvfølgelig, jeg har bundet snore ind.
แกอยู่บ้านเนาะ ฝรั่งแกก็บ่ฮู้จะเยียะหยัง แกมีฮูกตอฝ้าสองอันเจ้า เดี๋ยวสมศรีจะหื้อผ่อลายเด้อ ลายก็เหมือนลายผ้าขาวม้าเลย <laughs> ผ้าขาวม้าตี้สมศรีเอาไปหื้ออะ อันนี้ตี้ตอฮูกเปิ้น ตี้ใส่ด้ายแล้วก็ตอ ทำอันนี้ลายเปิ้น มี FC ขอดูลายผ้า นี่เจ้าลายผ้าเปิ้น เปิ้นทำเป๋นผ้าขี้ริ้วในบ้าน หรือว่าผ้าม่าน แกทำผ้าม่าน หรือว่าผ้าขี้ริ้ว หรือว่าพรมปูพื้นนะเจ้า บ้านแกสะอาดสะอาด สมศรีว่าสะอาดแล้วนะ แกสะอาดยิ่งกว่าสมศรีอีก เพราะแต่แกอยู่คนเดียวมั้งเนาะ คนเฒ่าเปิ้นสะอาดอะ เปิ้นอยู่คนเดียว แต่คนเฒ่าบางคนก็บ่ทำจะอี้น่ะเนาะ อันนี้เนี่ย โอ้ มีฝุ่นสักนิดสักหน่อย บ้านแกสะอาดมาก เข้าห้องน้ำจ๋นป้อมกล้าเข้าสมศรีอะ สะอาดแต๊นะ คุณป้าเปิ้นทำ เปิ้นเกษียณอายุแล้วเนาะ อันนี้วิวบ้านเปิ้นผัวเปิ้นตายไปเมินละ ปีแล้วกับปีซืน อันนี้ขากลับบ้านแล้วเจ้า นั่งกินอาหารเจ้าก็แค่แป๊บนึงแล้วก็กลับบ้าน บรรยากาศ ถนน คนเยอะเสาร์อาทิตย์อะตอนแรกว่าจะแวะ โอ้บอกจะคอมแวะดีกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะคอบหยุดงานเนาะ ก็จะพาไปเที่ยวนอกบ้านกันแล้วกันเนาะ
Yeah, I don't think they have.
ถนนคนเดิน
I don't think they have market.
คนเยอะเลย
Oh, they just have. You want to go for a walk in here?
Oh, not today. Have wind.
No. Yeah. You can see if have nice weather in the week, we can go.
สวนสนุก คนรอเข้าสวนสนุก Many people
Yeah, where they want to go?
have something.
They want to go in Tivoli?
Yeah.
For what? For
ไม่รู้
Halloween.
<laughs> ฮาโลวีนอ๋อ
Yeah.
First day เหรอ today?
Yeah, I think so. And because this week holiday for school start.
Oh, that's why many people.
Yeah.
สถานีรถไฟนะคะ คนเยอะ นี่สวนสนุก นี่สถานีรถไฟ คนเยอะ เพราะว่าโรงเรียนปิด พ่อแม่พาเด็กๆมาเที่ยวกำลังเปิดเนาะ10 โมงพอดี 11 โมงครึ่งเลยนี่หว่า คนข้ามถนน เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ เราไม่ลงนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะครบหยุดงานจะพาไปเที่ยว วันนี้วันธรรมดาถึงจะมา เสาร์อาทิตย์เราไม่เที่ยวค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะ Many people.
Yeah.
คนข้ามถนน Oh, look, people waiting for go inside.
For going inside Tivoli that way.
Inside. Yeah. มีสองประตูนะประตูปูนกับประตูนี้ คนรอดู ข้างในมีสวนสนุก ข้างในเนี่ย ข้างหลังตึกเนี่ย ประตูปูนก็เต็ม ประตูนี่ก็เต็ม คนเยอะเยอะดูยาวเหยียดไปถึงปูนเห็นไหม